สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มอาจารย์ลงไปใน ห้องสมุดวิชาทหารนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอันใหม่ คล้ายๆกับการลงไปในวิชาต่างๆครับ การเพิ่มชื่ออาจารย์ในวิชาต่างๆยกอย่างเช่นเหล่าทหารปืนใหญ่เนี่ยตอนนี้ของทหารราบผมเพิ่มชื่อไปแล้วผมเพิ่มไปแล้วนะครับ ยกอย่างให้ดูเอาใหม่นะ เนี่ยครับของทหารราบเนี่ยผมมีใครบ้างนะครับ มี มีอาจารย์สามท่านนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีถ้ามีใครอีกผมจะเพิ่มไปอีกนะครับทหารราบนะครับ เพื่อให้ช่วยๆกันนะครับ ของทหารม้าก็ว่าไปของทหาร แต่ละเหล่าก็ว่าไปผมยกอย่างทหารปืนใหญ่ ผมจะเพิ่มให้ดูวิธีการนะครับพอคลิกเข้าไปใน เหล่าทหารปืนใหญ่ครับ ตอนนี้ทุกท่านอาจจะยังเข้าไม่ได้เพราะยังไม่มีใครอยู่ในนี้นะครับ ผมก็จะมาทำให้ดูเข้าไปที่นักเรียนและผู้สนใจตรงนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาตรงนี้ก็ได้ หรือ จะมาตรงนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ผมทำให้ดูจากตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้เข้าเข้าได้แล้วนะ มาตรงนี้ นักเรียนและผู้สนใจครับ เข้ามานี้แล้วมันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ยังไม่มีใครเลยนะครับ ผมจะเพิ่มให้ดูนะครับ วิธีการคือเข้ามาที่ตรงนี้ครับเข้ามาที่นี้ได้ enroll user อ่ะขอใหม่นะครับ เข้ามาที่นี้ครับ enroll enroll user นะครับ แล้วเข้ามาที่ ตรงนี้มันจะมี manual enrollment นะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นอาจารย์ แล้วก็บันทึก วิธีการนะครับ ยังไม่มีใครนะครับ สมาชิก manual enrollment เนี่ยก็จะเป็นก็จะกดบวกตรงนี้ครับ บวกเข้าไป เสร็จแล้วก็จะโผล่มาหน้านี้ เราก็จะมาค้นหาอาจารย์ที่จะเพิ่มเข้าไป ผมยกตัวอย่างเช่น ท่านนี้น่าจะมีแล้วนะครับ อาจารย์ อาจารย์พันเอก ประดิพัฒน์อ่า ท่านอาจารย์พันเอกประดิพัฒน์ประดุจพรหมท่านอยู่เป็นหัวหน้ากองประวัติศาสตร์ แต่ว่าเหล่าปืนใหญ่นะครับสามารถที่จะเข้ามาดูได้ ผมยกตัวอย่างเช่นผมจะแอดเข้าไปนะครับ คลิกชื่อเสร็จแล้วก็เพิ่มครับ อาจารย์ดูนี้ดีว่า ผมปรับไปเป็นอาจารย์แล้วนะครับ อาจารย์แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มานี้ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เอง แค่นี้เองครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วหนึ่งท่าน ทีนี้ท่านอาจารย์พันเอกประดิพัฒน์ประดุจพรหมนะครับ สามารถที่จะแอดคนอื่นเข้าได้เหมือนกันด้วยวิธีการเดียวกันนะครับเข้ามาดูครับ ตอนนี้มีหนึ่งท่านครับเห็นไหมครับตำแหน่งเป็นอาจารย์นะครับแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถเข้ามาแบบนี้ได้เลย แล้วก็เข้าไปเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเข้าตรงนี้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ manual enrollment ได้เลยนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ บวกใครอีกที่เป็นเหล่าปืน เหล่าปืนใหญ่ก็แอดเข้ามาได้เลย และทีนี้อาจารย์เหล่าปืนใหญ่ก็เข้ามาช่วยกันดูในนี้ครับ ในห้องวิสุช่องศูนย์วิชาทหารของเหล่าปืนใหญ่ว่าจะเพิ่มหัวข้ออะไรบ้างที่ให้นักเรียนเข้ามาศึกษาค้นคว้าของเหล่าปืนใหญ่ นักเรียนก็สามารถเข้ามาดูได้ ของเหล่าอื่นทำแบบเดียวกันนะครับทำแบบเดียวกันเลย เดี๋ยวผมจะจะทยอยเพิ่มอาจารย์ของแต่ละเหล่าให้นะครับ ใครที่มีชื่อแล้วผมจะเพิ่มให้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ